เป็นข่าวค่อนข้างจะฮือฮาจากเกาหลีเหนือครับเพราะว่าลูกชายคนโตของอดีตผู้นำที่เพิ่งเสียชีวิตไปคิมจองอิลเนี่ยลูกชายคนโตคนนี้ชื่อคิมจองนัม ไม่เคยปรากฏมาก่อนนะครับในประวัติศาสตร์การเมืองหลายสิบปีของเกาหลีเหนือเนี่ยที่จะมีคนข้างในออกมาพูดถึงความรู้สึกของตัวเอง คิมจองนัมเป็นลูกคนโตแต่ว่าคนที่ขึ้นมาแทนเนี่ยเป็นน้อง เป็นคนที่สาม คิมจองอึน คิมจองนัมนี่ ได้พบปะติดต่อกับบรรณาธิการหนังสือญี่ปุ่นที่ชื่อโตเกียวชิมบุนบรรณาธิการคนนี้ชื่อโยจิโคมิ เจอกันที่ ปักกิ่งแล้วก็ติดต่อกันไปมาโดยทางอีเมลตั้งแต่สองพันสี่ไปจนถึงปีที่แล้วก็ประมาณ หกเจ็ด ปีเนี่ยคิมจอง นัมเนี่ยก็ส่งอีเมลตอบคำถามพูดคุยกับบรรณาธิการญี่ปุ่นคนนี้เป็นร้อยร้อยฉบับ และความคิดความอ่านของคิมจองนัมนี่น่าสนใจอย่างยิ่งข้อแรกเลยครับบอกว่าคุณพ่อเนี่ยเดิมทีไม่ได้ต้องการที่จะให้คนในครอบครัวขึ้นมาเป็นผู้นำหลังจากที่ตัวเองจากไป เพราะว่าต้องการที่จะเปลี่ยน และต้องการที่จะสร้างผู้นำคนใหม่ที่ไม่เกี่ยวกับครอบครัวแต่ว่าไปไปมามาแรงกดดันทำให้ คิมจองอิลก่อนเสียชีวิตก็ตัดสินใจตั้งลูกชายคนที่สามเนี่ยขึ้นมาเป็นทายาททางการเมืองซึ่งเท่าที่อ่านดูจากการรวบรวมอีเมลของคิมจองนัมลูกคนโตไปให้กับบอกอญี่ปุ่นคนนี้เขาไม่พอใจ แล้วก็บอกด้วยครับว่า จะอยู่ได้ไม่นานถ้าหาก น้องชายคนนี้ขึ้นมาปกครองเพราะว่าประสบการณ์ก็ไม่มีและทุกวันนี้ก็เป็นเพียงการจัดฉากเท่านั้นแปลว่านายทหารและคนมีบารมีเนี่ยอยู่ข้างๆเนี่ยคือคนมีอำนาจจริงเพียงแต่ยกคิมจองอึนขึ้นมาให้เป็น หัวหน้าเท่านั้นเองอยู่ได้นานเท่าไหร่เนี่ยยังน่าสงสัยอยู่ นี่คือการวิเคราะห์จากพี่ชายของผู้นำคนปัจจุบันของเกาหลีเหนือทีเดียวนะครับไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลยแล้วก็พูดต่อด้วยครับบอกว่า ตอนนี้เนี่ย สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือว่าเชื่อว่าน้องชายคงเอาไม่อยู่ และการเปลี่ยนแปลงจะต้องเกิดขึ้นในเกาหลีเหนือค่อนข้างจะแน่นอนถึงแม้จะบอกไม่ได้ว่า เกิดขึ้นเมื่อไหร่อะไรอย่างไร และตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้มีบทบาทในรัฐบาลใหม่ครับคล้ายๆกับว่าไม่ค่อยถูกกันกับน้องชายเมื่อน้องชายขึ้นมาก็มีอาการไม่ค่อยพอใจและเอาความลับหรือว่าเรื่องราวภายในแวดวงเล็กๆที่รู้กันไม่กี่คนเนี่ยเอามาเผยแพร่ในสื่อของญี่ปุ่นญี่ปุ่นแน่นอนครับก็จับตาดูอย่างใกล้ชิดแล้ว เมื่อคิมจองนัมเปิดเผยออกมาอย่างนี้ แล้วก็ความจริงจะออกมาเป็นหนังสือนะครับ แต่ว่าบก.โตเกียวชิมบุนก็ตัดสินใจครับว่าจะพิมพ์หนังสือเล่มนี้ และหลายๆส่วนของหนังสือเนี่ยตอนนี้หลุดออกมาเป็นระยะระยะ ที่ผมได้มาก็ได้มาจากนิตยสารของญี่ปุ่นฉบับหนึ่ง ซึ่งได้ต้นฉบับของหนังสือเล่มนี้ จะเป็นการอ้างคำพูดของคิมจองนัมลูกชายคนโตของคิมจองอิลที่ไม่พอใจที่น้องชายคนที่สามคิมจองอุนขึ้นมาเป็นใหญ่ แทนที่ตัวเองจะได้เป็นใหญ่ หรือว่าคิดว่าไม่ควรจะเป็นคนในครอบครัวอีกต่อไป ก็บอกว่าจีนเองคิมจองนัมบอกจีนเองก็ยังมองเรื่องนี้เป็นเรื่องตลกมาก ที่ทำไมถึงจะต้องให้พ่อลูกและหลานเนี่ยขึ้นมารับช่วงต่ออย่างนั้นทำไมหาคนดีกว่านั้นไม่ได้แล้วหรืออย่างไร เรื่องนี้เกลียวกราวแน่เมื่อลูกชายคนโตของอดีตผู้นำออกมาพูดเองเปิดโปงเองครับ